เมียหลวงสุดทนนะครับล่าสุดแฉยิบนะครับดาราหน้าเก๋เพจเจ๊มอย108V1 นะครับเปิดแชทเมียหลวงออกมาแฉยับดาราหน้าเก๋ทั้งแฉทั้งแชทฟาดยับโดยเจ๊มอยนะครับยังได้บอกอีกว่าเมื่อเมียหลวงนะครับอยากแฉดาราหน้าเก๋น้องรักกับผัวรักสุดรักกินต่อของเพื่อนเก่าไม่พอแต่ฉันเลิกกันเพราะนางแพทย์สยาคนนี้เมียหลวงกล่าวความรักกลายเป็นความช้ำสุดท้ายกลายเป็นความแค้นกูกลัวแล้วทั้งนี้นะครับเมียหลวงออกมาแฉไล่ยาวนะครับรู้จักหมดเพราะข่าวคราวของผู้หญิงชั้นต่ำคนนี้เอาแม้กระทั่งคนของพี่ทั้งที่เมียหลวงยังไม่เลิกกับสามีแต่เลิกกันเพราะอีดาราหน้าเก๋คนนี้ความพีคนะครับที่เมียหลวงลั่นคือจะตามเอาผัวกูทุกคนไม่ได้นะคนต่อไปฉันต้องระวังเธอและนางแพทย์สยายังไม่จบนะครับพร้อมทั้งประกาศลั่นด้วยว่าวันที่เคยคิดเป็นน้องสุดท้ายมันหวังเอาผัวกูมาตั้งนานคนติดยาอยากได้ผัวกูประเภทนี้เอาไปค่ะไม่รอดฟ้องมาฟ้องกลับกูพร้อมทำอะไรกูพร้อมรับหมดหาเงินฟ้องมาซึ่งเอาจริงๆนะครับตอนนี้หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นใครแต่เราไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเพราะเงินในกระเป๋าเรามันน้อย